มีบางพื้นที่ต้องการความช่วยเหลือด่วนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปยังไงครับคุณบิณฑ์ครับ
คือเดี๋ยวเราจะลงเรือกันตรงนี้นะครับ เพราะว่า ในแรกเราก็จะเข้าโรจนะเลยแต่พอดีมี
ครับ
เหตุด่วนขึ้นมาบอกว่าตอนนี้ที่วัดเขาดินกับวัดสแกเนี่ยพระกับเด็กประมาณหลายร้อยคนเนี่ย
ครับ
ยังไม่ได้ทานข้าว พระก็ยังไม่ได้ฉันข้าวเลย เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนว่าเดี๋ยวเราจะเอาข้าวไปประมาณเกือบ800 กล่องนะเอาเข้าไปเพราะมีเด็กด้วยแล้วเอาไปให้พระด้วย
ครับ
แล้วก็ จะมีอบต.นะครับเข้าไปอีกประมาณ 4-5 กิโลบอกว่าชาวบ้านที่ติดอยู่ประมาณ 400-500 ครอบครัวเนี่ยก็ยังไม่ได้ของแจกเลยก็เลยกะว่าวันเนี้ยถ้าเราจะลุยทางนี้แล้วเนี่ยก็คือลุยไปเลย
ครับ ฮะ
นะครับยาวไปเลยรจนะเนี่ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้เราจะมาใหม่
ครับ
ก็เลยก็ต้องเปลี่ยนแผนว่าเข้าทางนี้ดีกว่าไหนลงมาแล้วก็คือลงมาเลยตลอด
ครับ ด้วยวิธีการนั่งเรือไปตลอดเลยใช่ไหมฮะ
ตลอดนะครับประมาณสักเกือบ
ครับ
40-50 นาทีครับนะ
ครับผมเอาละครับเดี๋ยวเรานั่งเรือไปแจกของชาวบ้านกันก่อนครับ
เข้าไป
โอเคครับ
ครับนี่ก็เป็นเรือลำใหม่นะครับของมูลนิธิร่วมกตัญญูที่นำมาใช้ในพื้นที่เป็นครั้งแรกด้วยนะครับก็จะได้ใช้ประโยชน์กันอย่างเต็มที่แหละครับ จากนี้ก็ต้องเข้าไปในระยะทางหลายกิโลเมตรอยู่นะครับ กว่าจะไปถึงบ้านชาวบ้านได้ทั่วทั้งหมดจุดแรกของเราที่จะเข้าไปเนี่ยนัดหมายกันเป็นที่บริเวณวัดเขาดินนะครับซึ่งก็อยู่ที่ตำบลธนูอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ก็จะมุ่งหน้าไปทางเส้นทางที่จะเข้าไปนี่จริงๆอยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมโรจนะด้วยนะครับ ตอนนี้ข้าวของที่เตรียมมีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคนี่คือระดับน้ำนะครับในสภาพจริง ตรงนี้เป็นถนนเก่านะฮะแต่วันนี้นี่ต้องเอาเรือมาวิ่งบนถนนครับเพื่อเข้าไปในพื้นที่ครับ ส่วนบ้านเรือนของประชาชนนั้นตอนนี้
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมพร้อมด้วยคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์และ
อาศัยอยู่ชั้น2 เท่านั้นครับ
เจ้าหน้าที่ของมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับเรานั่งเรือท้องแบนเข้ามาบริเวณที่เรียกว่าวัดเขาดินซึ่งขึ้นอยู่กับอำเภออุทัยถ้าคุณผู้ชมมาจากกรุงเทพนะครับอำเภออุทัยจะอยู่ทางด้านขวามือทางซีกซ้ายมือนั้นเป็นอำเภอเมืองอยุธยาอำเภอเสนาอำเภอบางบานซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้ชาวบ้านประสบปัญหาเยอะแต่ก็ยังมีการเข้าไปช่วยเหลืออยู่พอสมควรแต่ทางซีกอำเภออุทัยเนี่ยน่าเป็นห่วงครับเพราะว่ายังมีชาวบ้านอีกจำนวนมากครับที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือเลยเพราะฉะนั้นเราเข้ามาพร้อมกับคุณบิณฑ์นะครับคุณบิณฑ์ครับประสบการณ์คราวนี้เนี่ยสำหรับอุทกภัยคราวนี้คุณบิณฑ์ได้สังเกตเห็นอะไรบ้างในแง่การช่วยเหลือประชาชนครับ
ผมว่าตอนนี้ การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยผมว่า ดีกว่าปีที่ผ่านๆมานะครับปีนี้เป็นรู้สึกว่า คนเราเนี่ยเริ่มที่จะเล็งเห็นว่าความเดือดร้อนเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ
นะครับมันมีประสบการณ์มาแล้วที่ปีผ่านๆมาเพราะฉะนั้นปีนี้มันเป็นที่มากที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าพี่น้องที่อยู่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็คือเป็นคนที่ถือว่าโชคดีจริงๆ
อืม ครับ
ซึ่งจะมีด่านพวกอยุธยาสิงห์บุรีอ่างทองพวกนี้คือดักน้ำไว้ให้ก่อนไม่ให้น้ำเข้าไปที่กรุงเทพเพราะฉะนั้นทางกรุงเทพเขาก็รู้สำนึกเลยว่านี่คือบุญคุณของพี่น้องชาวต่างจังหวัดที่ช่วยเหลือพวกเขาไว้
ครับ อืม ครับ
ตอนนี้ก็หลั่งไหลเข้ามาช่วยกันเยอะแต่อย่าลืมว่า มันกว้างขวางมากจังหวัดอยุธยาจังหวัดสิงห์บุรีมันมากมายเหลือเกินเพราะฉะนั้นจะเข้ามากี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังไม่พอข้าวสารอาหารแห้งได้รับชุดหนึ่งเนี่ยผมว่าไม่เกิน2
ครับ อืม
วัน
ครับ
3 วันก็หมดนะครับเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าว่าบ้านนี้ไปแจกแล้วบ้านนู้นไปแจกแล้วไม่ต้องเข้าไปแล้วไม่ใช่
ครับ อืม
เขายังต้องการอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เจ้าหน้าที่ลงมาเองทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอทั้งนายกนะครับทั้งอะไรลงมาหมดเลยมาดูแลกัน
ครับ อืม
เพราะว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ
ครับ
แต่อย่าให้ดีก็คือว่าเมื่อจบตรงนี้แล้วเนี่ย
ฮะ
มันต้องมานั่งคุยกันว่าปีหน้าหรือปีต่อๆไปถ้าเกิดน้ำท่วมเราควรมีมาตรการอย่างไรบ้าง
ครับครับเท่าที่ดูแล้วเนี่ยนะฮะในแง่ของการที่จะทำให้การช่วยเหลือมีความสมบูรณ์กว่านี้นะฮะคืออันนี้ดีแล้วล่ะทุกคนร่วมมือร่วมใจกัน
ตรงนี้ ครับ ครับ
อยากเห็นการปรับปรุงอะไรในแง่การช่วยเหลืออีกบ้างไหมครับ
ครับก็คือผู้นำแต่ละหมู่บ้านแต่ละอำเภอแต่ละเนี่ยต้องมาคุยกัน
ฮะ
นะครับบางทีเข้าไปซ้ำซ้อนบางทีคนที่ได้แล้วก็ได้รับอยู่นั่นแหละ
อืม
คนที่ไม่รับก็คือไม่ได้รับเลยเนี่ยผมอยากให้ผู้นำแต่ละหมู่บ้านแต่ละคนมานั่งคุยกันว่าการเข้ามาก่อนต้องแจกข้างในก่อน
ฮะ ครับ
คุณต้องแจกข้างในก่อนเลยแจกข้างในจนทั้งสุดหมดแล้วเราค่อยไล่ลงมาไล่ไล่ไล่ข้างนอกอันนี้เขามาแจกข้างนอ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 กจบหมดกลับ
เออ
มาใหม่มาแจกข้างนอกข้างนอกหมดกลับข้างในก็ไม่ได้
เออครับ
นะเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้มีการคุยกันประสานงานกันให้เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้แบบไม่มีการเดือดร้อนไม่มีการแบบมาแบบว่าโอ้โหน้อยอกน้อยใจกันข้างในไม่เคยได้รับของอะไรเลยกันรู้สึกว่าเหมือนกับว่าอยากที่จะไม่อยู่แล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ครับครับ
เหมือนกับว่าลำเอียงแต่ข้างหน้าข้างหลังไม่ได้
ครับผม
นะครับอยากคุยกันมากกว่า
ตอนนี้เรามาถึงวัดเขาดินแล้วนะฮะเดี๋ยวคุณบิณฑ์อาจจะต้องดูเห็นบอกว่ามีพระอยู่หลายรูปทีเดียวที่ยังไม่ได้รับฉันอะไรเลย
ทั้งพระทั้งเด็กทั้งชาวบ้านนะครับที่ติดอยู่นี่ไม่มีใครเอาเข้ามา
ครับ
คือรอบเช้าเข้ามาแล้วทีหนึ่ง
ครับ
นะครับตั้งแต่เช้าแต่กลางวันเนี่ยอันนี้ก็บ่าย 2:30แล้วพระยังไม่ได้ฉันเลยครับ
ครับ ก็คงไม่ได้ฉันละฮะวันนี้อาจจะ
ก็คงต้องฉันนะผมว่านะคือต้องไปปรงอาบัติกันเองอะครับ
<laughs> ครับผมเอาละครับ
นะครับ ด้วยสถานการณ์เป็นอย่างนี้
มาถึงวัดแล้วครับผม
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเข้าขึ้นไปบนวัด
อ๋อเหรอครับผม
ครับนี่ก็เป็นบริเวณวัดเขาดินนะครับตำบลธนูอำเภออุทัยจังหวัดอยุธยานะครับชาวบ้านนี่ก็อยู่กันหลายคนที่
กินข้าวแล้วนะครับ ครับฝั่งนี้มาช้ากว่าฝั่งนู้น
ฝั่งนี้มาช้า
นี่ครับมาหลบ
มาช้ากว่า
จากภัยน้ำท่วมนะครับ
แล้วตอนนี้นี่ในหมู่บ้านนี่มันมีคนที่ถูกตัดขาดอยู่กี่ครัวเรือนฮะ
หลายในหมู่บ้านนู้นก็มีหลายครัวเรือนอยู่ค่ะ
อ๋อครับผมความช่วยเหลือเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็พอสมควร ก็มีมาเรื่อยๆค่ะ มีมาเรื่อยๆค่ะพวกข้าวกล่องอะไรเงี้ยบางทีค่ำแล้วเราหากินแล้วเขาก็ยังจะเอาข้าวมา
มีมาเรื่อยๆใช่ไหม ครับผม
ค่ะ
โอ้
ครับส่วนบริเวณนี้ก็เป็นด้านหลังวัดชาวบ้านเห็นจระเข้นี่โผล่ขึ้นมาหลายครั้งแล้วนะฮะแล้วก็ชาวบ้านบอกว่ามีอยู่หลายตัวซะด้วยสิฮะ เราได้มีโอกาสถวายนะครับ จตุปัจจัยให้แก่พระสงฆ์ที่นี่ซึ่งมีอยู่ประมาณ10รูปครับ
ก็ขออนุโมทนานะ
จากนั้นเราก็เดินทางต่อนะครับจากวัดเขาดินไปวัดสแกครับอยู่ไม่ไกลทางผ่านนี้ผ่านนิคมโรจนะด้วยในสภาพเป็นอย่างนี้ครับ รถที่จมอยู่200กว่าคันของ Honda นะครับคุณยายคนนี้น่าสงสารมากเธอไม่มีทะเบียนบ้านเพราะย้ายมาจากที่อื่นทำให้ไม่ได้รับของแจกเลยพอเจอคุณบิณฑ์เท่านั้นเธอน้ำตาไหลเลยครับคุณบิณฑ์ก็มอบเสื้อนะชูชีพให้ด้วย1ตัวเพราะเธอบอกว่าหลานชายของเธอนั้นว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยน่าสงสารจริงๆครับ น่าเห็นใจนะฮะเพราะว่าไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านจึงไม่ได้รับของแจกครับเพราะเธอย้ายมาจากที่อื่นแล้วในอยุธยาส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ซะด้วยสิครับคือคนมาทำงานในโรงงานต่างๆก็มาจากที่อื่นทั้งนั้นนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณ หมู่ที่7ตำบลธนูนะครับนี่เขามารอรับอาหารเพราะเขารู้ว่ามูลนิธิร่วมกตัญญูมาเนี่ยนะครับปากซอยนี่เขาวิ่งไปบอกท้ายซอยเลยนะครับแล้วก็ต้องรอเพราะว่าไม่มีเรือจะออกไปรับอาหารที่ตัวจังหวัดแล้วก็ต้องรอว่าใครจะมาแจกอาหารเป็นมื้อๆไปนะครับก็ได้มีโอกาสซักถามพูดคุยกับชาวบ้าน
ครับคุณผู้ชมครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือจุดที่เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิร่วมกตัญญูได้นำเอาอาหารแล้วก็น้ำดื่มมาแจกให้กับชาวบ้านหมู่ที่ 7 ตำบลธนูอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับชาวบ้านที่นี่บอกว่าน้ำเนี่ยท่วมมาวันนี้วันที่ 8 แล้ว แล้วก็เขามีความลำบากเพราะว่าถูกตัดจากโลกภายนอกถ้าจะไปรับอาหารบางทีต้องเดินทางออกไปถึงหน้าศาลากลางจังหวัดทำให้ไม่สามารถไปรับอาหารได้ตลอดเวลานะครับก็ต้องรอความช่วยเหลือ จากบุคคลภายนอกเข้ามาอย่างวันนี้นะครับบางคนบอกว่าก็ต้องรอเป็นมื้อๆไปนะครับว่าวันนี้จะได้รับประทานหรือเปล่านะครับซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่ชาวบ้านรู้สึกดีใจกับการมาของคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ด้วยครับ ครับคุณพี่ครับ ที่ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยกับบริเวณที่เราจะสามารถออกไปรับความช่วยเหลือได้นี่มันอยู่ในสภาพไหนอย่างไรครับ
ไปก็ต้องรอแบบแต่ละเที่ยวละเที่ยวครับถ้ามีรถผ่านเราก็ขออาศัยเขาไป
อ๋อ
ถ้าไม่มีเราก็เมื่อวานผมรอ3 ชั่วโมงอ่ะ ก็จะได้ไปถึงแป๊บเดียวแล้วเข้ามาอีก
ครับที่ออกไปนี่คือออกไปทำอะไรฮะ
ไปหาของกินอย่างนี้แหละแบบเนี้ย
อ๋อ
ก็มีคนแจกมาแล้วก็บอกเขาว่าข้างในยังมีตกทุกข์อยู่ยังมีอยู่ขอกินอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
ขอเขาก็มา
ครับครับแล้วทีนี้ทำยังไงล่ะฮะถ้าจะต้องออกไปแล้วออกไปไม่ได้สะดวกต้องรอ3 ชั่วโมงแล้วแต่เราต้องทานทุกมื้อ
ครับอย่างนี้แหละครับก็มีมาผ่านมาเรื่อยๆเมื่อกี้นี้
อย่างเงี้ยเขาก็จะมาทุกมื้ออย่างเงี้ยอยู่ที่อบตก็มีให้ทุกมื้ออย่างเงี้ยแหละค่ะมันก็ต้องบากหน้าเข้าไปออกเข้าไปข้างในอะค่ะ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารที่สำเร็จมาแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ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 เนี่ยเป็นถุงนี้แหละอาหารเป็นถุงกัน
จ้า
อย่างนี้เราเก็บไว้ได้
ไม่ได้ไม่ได้แล้วก็ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยของเก็บไม่ได้เลย
คือกินก็แค่มื้อนึงแล้วก็เราก็รอใหม่
อยู่อย่างเงี้ย
ถ้ามีคนลืมคุณพี่ไปมื้อหนึ่งนี้ก็คือไม่ได้กินเนี่ย
ก็ไม่ได้ก็อด
ก็ไม่ได้กิน
โอ้
ก็เหมือนกันอยู่ด้วยกันทั้งนั้นแหละครับเนี่ยชุดเดียวกันเลยก็รออย่างเงี้ยบางทีก็ผ่านไป
อ่า
เมื่อวานไม่ได้เข้ามาก็อดกับเขา
เราก็ได้แล้วแล้วก็ เราก็ตะโกนบอกว่าของมาแล้วแล้วก็ออกมากันเนี้ย
จ้า
ก็คือจะมีคนหนึ่งเฝ้าหน้าซอยเลยนะ
ครับครับเนี่ย
ใช่ใช่
บอก
อยู่
ใช่
ของมาแล้วปุ๊บวิ่งออกมาเลยใช่ไหมฮะ
อย่างเงี้ยออกมาเงี้ยอย่างเงี้ย
ต้องบอกกัน
โอ
เห็นกันอยู่เนี่ย้
ครับผมก็
เพิ่งได้อยู่นะ
ผ่านได้ตลอดอะพี่
ทำให้ ในวิกฤตนี้มีโอกาสบ้างไหมชาวบ้านเนี่ยทำให้รู้สึกยังไงต่อกันบ้างไหม
ตอนนี้
มันก็ไม่มีอะไรกันแล้วความก็คุยกันเราก็นั่นกัน
ก็คุยกัน
ครับ
ไม่มีปัญหา